ตอนนี้ทีมเรือกำลังลงสู่เรือ ทีมเรือกำลัง ทีมฝีพายกำลังบรรจุลงเรือท่านผู้ชม
แจ้งไปยังผู้จัดการเรือสายเอครับประกอบด้วย
ทีมเรือกำลังบรรจุฝีพายให้เต็มลำท่านผู้ชม
เจ้าภูพิพุทธนาคาผ่านบัวขาว เรือขุนราชนาวีนะครับแล้วก็เรือนางพญานาคสายเอมาจับฉลากล่องน้ำครับ ขอเชิญครับ ผู้จัดการเรือสายเอครับประกอบด้วยเจ้าภูพิพุทธนาคาเรือผ่านบัวขาวขุนราชนาวีแล้วก็นางพญานาคีครับ
40 ฝีพายนะครับ
บัตรบอกไฟมายังเนาะ เชิญครับเชิญนะครับเตรียมตัวจับสลากล่องน้ำครับ ผู้จัดการเป็นนวลจันทร์นะครับ ผู้จัดการเรือพระเอกก็เดินทางมาถึงแล้ว
กำลังเช็คฝีพาย ให้ พร้อมนะครับแล้วก็ จะต้องให้ครบจำนวนด้วย
เอาเรือ ปู่พิพุทธนาคามาแล้วครับผ่านบัวขาวครับ ผ่านบัวขาวครับทั้งสายเอและสายบีมาหมดเลยครับเพราะว่าเรือมาครบแล้ว
กำลังออกไป ลองสนามว่า จะเป็นอย่างไร
ผ่านบัวขาวขุนราชนาวีนางพญานาคี พรพิชิตนาวาหงฟ้ามหาราชสาวสวยเมืองวารินแล้วก็พรเศรษฐีออนนะครับ
ไปแล้วท่านผู้ชมออกไปแล้ว
อย่าไปไหนนะครับเราจะจับสลากล่องน้ำนะครับ ท่านจะได้รู้ว่าท่านอยู่ในร่องน้ำใดี
ม
ร่องน้ำเอหรือร่องน้ำแดงหรือร่องน้ำน้ำเงิน
ฝีพาย สุภาพสตรีด้วยสุดยอดจริงๆโอ้เยี่ยมเลยท่านผู้ชม
ร่องน้ำน้ำเงินนะครับจะอยู่ทางทิศเหนือนะครับ ร่องน้ำแดงจะอยู่ทางทิศใต้นะครับติดกองอำนวยการแห่งนี้ ก็เชิญนะครับ
สวยงามทีเดียวไปแล้ว
ทั้งนี่เจ็ดจ้ะนี่ทั้งนั้นนั่งเรียงกัน ทั้งนั้น ทั้งหน้าเดียวนี่เจ็ด 40 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 4 15 15 30 30 30กับเดี๋ยวจะ40พอดี 40ที่นั่ง ใส่บ่หมดได้นี่ยังเหลืออีก3บ่ได้ บ่ทันหมดได้ บ่ทันหมดได้น่ะ
กลับมาแล้วท่านผู้ชม หลังจากวอร์มสนามทดสอบ ให้ ทดสอบสนามดูสักครู่หนึ่งก็กลับเข้ามาแล้ว
ธรรมดามัน43บ่ได้ครับ43 4 ขณะนี้แขกท่านผู้มีเกียรติและประธานในพิธีก็ได้เดินทางมาถึงแล้วนะครับ ก็เรียนเชิญคณะกรรมการร่วมงานนะครับที่ประรำพิธีนะครับเราจะร่วมพิธีเปิดในเวลา 10 นาฬิกา อีกไม่นานนะครับอีกนิดเดียวก็จะถึงเวลา 10 นาฬิกาแล้วนะครับ ก็เรียนเชิญ ทุกท่านนะครับ ที่มาร่วมในงานประเพณีแข่งเรือยาวอำเภอโพนทรายปี 67 2567 ในครั้งนี้นะครับก็เรียนเชิญที่กองบริการแห่งนี้นะครับ ก็กราบขอบพระคุณ ท่านอย่างสูงยิ่งนะครับที่มาร่วมงานในนี้ตลอดจนมามอบปัจจัย ในการช่วยงานนะครับก็เรียนเชิญท่านด้วยความเคารพ ครับพิธีเปิดก็จะเริ่มแล้วนะครับ ก็แจ้งไปยังคณะกรรมการฝ่ายต่างๆได้เตรียม ครับแจ้งไปยังพี่น้องชาวเรือนะครับ พี่น้องชาวเรือครับเชิญนำเรือเข้ามาที่หน้ากองบริการด่วนเลยครับ พิธีเปิดการแข่งขันเรือยาวประเพณีจะเริ่มนะครับ แจ้งครับเรียนเชิญพี่น้องชาวเรือที่เคารพทุกท่านครับ ทั้ง8ลำครับได้นำเรือมายังหน้ากองบริการอย่างนี้ครับเรียนเชิญครับ ด่วนเลยครับ พี่น้องครับด่วนเลยครับ
ตอนนี้ทางฝ่ายจัดงานเจ้าหน้าที่ กำลังประกาศเรียกเรือทุกลำ ไปพร้อมกันหน้าประรำพิธีกองอำนวยการ
ครับแจ้งไปยัง เจ้าของเรือนะครับ
เพื่อที่จะได้ร่วม
ปู่พิพิธนาคาครับ
กิจกรรมพิธี
ผ่านบัวขาวปุตราชนาวี
เปิดงานอย่างเป็นทางการณเวลานี้แล้วท่านผู้ชม
นางพญานาคีพรพิชิต
โอเค เดี๋ยวเราจะไปพบกันที่
นาวาหงฟ้ามหาราช
กองอำนวยการนะครับ
นาง สาวสวยเมืองวารินและก็พรปู่ศรีออนครับ
บริเวณ พิธีกรกำลังประกาศเรียกเพื่อที่จะได้นำเรือกองอำนวยการ
ขอท่านได้นำเรือมาที่หน้ากองบริการครับ เรือเร็วครับ เรือเร็วแจ้งไปยังผู้จัดการเรือด้วยครับไปตาม ผู้จัดการเรือนะครับให้นำเรือเข้ามาที่หน้ากองบริการแห่งนี้ครับ ก็ขอบคุณนะครับ